สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรีค่ะก็ระดมเครือข่ายขับเคลื่อนด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะ นางสาวจามรีอนุรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมหารือการจัดทำประเด็นที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายและแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2565 โดยประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบุรีก็เปิดเผยว่าได้ระดมเครือข่ายทุกภาคส่วนและสื่อมวลชนร่วมหารือในการจัดทำประเด็นการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนโดยเรื่องที่นำมาสื่อสารในไตรมาสแรกประกอบด้วยการฟื้นฟูผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเพื่อรับการเปิดประเทศอาทิการจัดงานเพชรบุรี City of Gastronomy ในวันที่ 10-12 ธันวาคม 2564 บริเวณชายหาดชะอำและมาตรการช่วยเหลือทางภาษีแก่ผู้ประกอบการ การพัฒนาทักษะอาชีพ การจัดหาตำแหน่งงานใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมต่อความต้องการหลังโควิด -19 ระบบสาธารณสุขและการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด -19 แบบเชิงรุก ความเข้าใจถึงวิถีชีวิตแบบ New Normal เพื่อใช้ชีวิตกับโควิด -19 ระยะยาว การบริหารจัดการควบคุมแรงงานต่างด้าว การส่งเสริมค่านิยมที่ดีของไทย และการปราบปรามทุจริตและความโปร่งใสของรัฐค่ะ